สวัสดีจ้า วันนี้แม่หมิวจะพาทุกคนมาดู วิธีการปักชำมะเขือเทศนะคะ โดยไม่ต้องเพาะเมล็ดค่ะ ตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้บางกิ่งที่มันขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ ก็เกะกะเนาะ ไปเลี้ยงลูกไม่ถึงเนี่ย อันนี้แหละที่แม่หมิวบอกว่า เราจะเอามา เพาะโดยชำโดยวิธีการโดยไม่ต้อง อ่า เพาะเมล็ดค่ะ อันนี้แม่หมิวตัดอันนี้เลย เรียกว่ากิ่งกระดุง มันแยกออกมานี่เห็นไหมคะ ตามง่ามเนี่ยค่ะ เขาจะแยกออกมา อันนี้ อันนี้ก็กิ่งหนึ่ง แต่ว่าอันนี้แม่หมิวลืมตัดไปแล้วโตแล้วเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ก็เลี้ยงเขาไว้แล้วกัน อ่า นี่จ้า มาต่อตอนที่ว่าเราตัดไปแล้วนะคะ ก็ แม่หมิวได้กิ่งมาสามกิ่งนะคะ กิ่งที่ว่าแม่หมิวก็มาตัด ตัดปลาย แล้วก็ตัดใบใหญ่ๆอะไรออกหมดค่ะ แล้วให้เหลือแค่ยอดๆนิดๆหน่อยๆ ก็จะเอา กิ่งที่แม่หมิวตัดไว้เนี่ยค่ะ ชำเลย ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะ แช่ลงไป อ่า น้ำเยอะไปค่ะ เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน นี่ประมาณนี้ นี่จ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ พอแม่หมิวเอาใส่แก้ว น้ำประมาณนี้ค่ะ เอาตามความยาวของต้นไม้เลย ถ้าต้นไม้ไม่ยาวมากก็ให้แค่นี้ค่ะ แขวนไว้ในที่ร่ม แล้วก็ป้องกันการคายน้ำของเขา แล้วเราก็ไม่ต้องให้น้ำบ่อย ให้ครั้งเดียวพอเลย แม่หมิวให้ครั้งเดียว แล้วก็ เราคนทำงานน่ะเนาะ ทำแล้วก็ทิ้งๆไปเลย ไม่ค่อยไปสนใจอะไรเขา ปิดเลยค่ะ ฝากาแฟที่เขาให้เราเนี่ย ก็ปิดป้องกันการคายน้ำ แล้วแม่หมิวก็เอามาห้อยไว้ในที่ร่มๆ อันนี้แม่หมิวห้อยไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ร่มๆเลยค่ะ ไม่มีแดดไม่มีอะไร นี่ค่ะ แม่หมิวก็เอามาห้อยไว้อย่างเงี้ย กระถางที่แม่หมิวทำให้ดูก่อนหน้านั้นแล้ว อันนี้ทำลืมไปเลยค่ะ อาทิตย์เกือบสองอาทิตย์มั้ง อันนี้แม่หมิวไม่ได้เอาใบอะไรออกด้วย ก็เสียบมันทั้งกิ่งอย่างนี้เลยค่ะ ก็แม่หมิวจะเอาไปปลูกแล้วนะคะ นี่ก็ประมาณ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาดูกัน แม่หมิวไม่เปลี่ยนน้ำด้วยนะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้การควบแน่นด้วย ปล่อยไว้เฉยๆ ไม่ได้ว่าปิดฝาแบบอันนี้นะ อันนี้ยังปิดฝาควบแน่น เออ การการระเหยของน้ำของอากาศความร้อนเข้ามาภายในโอกาสติดเยอะมาก แต่อันเนี้ยปล่อยแบบธรรมชาติเลย ลองปลูกแบบปลูกทิ้งเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าได้ผลไหม ไม่ต้องวิชาการอะไรมากเลยค่ะ เอาแบบนี้เลย ปลูกแบบนี้ของเราเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ไง รากงอกแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง นี่ค่ะ ทุกคน จ้า นี่แม่หมิวก็ มาในสวนแล้วนะคะ จะให้มาดูต้นมะเขือเทศที่ว่า แม่หมิวชำน้ำนะคะ ว่าเขา ได้ผลไหมกับการชำน้ำโดยไม่ต้องเพาะเมล็ดนะคะ นี่ไงคะ นี่คือ กิ่งเลย ที่แม่หมิวชำกิ่งออกมาแล้วเป็นรากค่ะ สวยงามเลยค่ะ โตเลยแข็งแรงเลย หนึ่งกิ่งนะคะ แล้วก็นี่อีกกิ่งค่ะ เห็นไหมคะ เราได้มะเขือเทศใหญ่ไปเลย นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ แม่หมิวก็ปลูกแซมๆกับ ต้นไม้ต่างๆในสวนที่แม่หมิวปลูกไปอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาต้นที่ว่าแม่หมิว ชำไว้แล้วขึ้นรากนะคะ ว่า เราจะเอามาลงเหมือนกันนะคะ จะได้ต้นมะเขือเทศกินเยอะๆนี่จ้าแม่หมิวเอาปลูกแล้วนะคะ เรียบร้อย เป็นไงคะเพื่อนๆ สะดวกดีไหมคะ เราไม่ต้องเพาะด้วยเมล็ดรอเวลานาน แล้วก็ใช้ต้นต้นเดียวที่เราปลูกเนี่ยค่ะ แล้วก็ได้มะเขือเทศไว้กินอีกหลายต้นเลยค่ะ แข็งแรงแล้วก็โตเร็วเลยค่ะ ทันใจคน วัยรุ่นเนาะ ใจร้อน ไม่มีเวลามานั่งเพาะเมล็ดกว่าจะโตกว่าจะ แยกกว่าจะขยายยังไงเงี้ยค่ะ ยังไงก็แม่หมิวก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ว่าถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์แล้วก็เออ ถูกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แม่หมิวไว้นะคะ ไงมีคอมเมนต์มาก็อยากให้แม่หมิวปลูกอะไรแนะนำเรื่องอะไร หรือจะแนะนำอะไรแม่หมิวก็บอกมาเลยนะคะ คลิปนี้แม่หมิวขอฝากไว้แต่เท่านี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า